ลง โอ้ยละนอ มอมคุณ เอ่ย ละแม่นว่าเด้อนายสาธุเด้อข้าสิย่อมือไหว้ถวายคุณออกปองมือทั้งสองขาสีหกใส่โกถวายขึ้นใส่เสียนสาธุเด้อทั้งคุณเทียนคุณสองอาสวยพันกันใส่ทั้งหมูดวงดอกไม้ที่มาตุ่มแต่งไข่กำไปสายคุณแห่งธรรมโมกำไปสายคุณแห่งธรรมโมขอให้มาสู่สักสู่ตอนลำก่อนอยู่หรือย้อนทวนก่อนให้มันเรียนหรือย้อนทวนก่อนให้มันเรียนบ่ได้เรียนเจ็บแจงอาจำใบอย่าหลงเสียงของนางขอให้ดังปุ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 งคือดังเสียงเปิดระเบิดขึ้นกับแค่แน่เรียนใดไว้เลียวยาได้มีบทของคำก่อนห้องเอวห้องเอวเบิดสู่แนวสู่ทางสู่ทางทางออต้องจำทุกตีนกามคุณแห่งธรรมโมทุกตีนกามคุณพ่อบิดาคุณครูบาคำสอนแต่งก่อนความรวยนำมาสู้น้ำยัวโบดแปะแก่ซอย แก่ซอยทั้งโมใหญ่น้อยนำกลุ่มยาไลตกนั้นลาตกบาดหนูบ่ได้ผ้าฐานีลาให้หูจากคำก่อนที่บอดเรียนมาเร็วหลายแนวคำนำสู้อยู่ยืนหลายแนวคำนำสู้อยู่ยืนลำเบิดขึ้นมือนี้ให้ดีล้นกว่าเขาต้นแกนเงาลาตานาทั้งสามต้นแกนเงาลาตานาทั้งสามคือพุทโธธัมโม